สวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่กำลังชมคลิปวิดีโอกันอยู่ในณขณะนี้ ซึ่งในคลิปวิดีโอชุดนี้นะครับก็จะมาเป็นการชี้เป้าร้านค้าที่รับสมัครเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed ของ ดีแทค ในระบบเติมเงินนะครับโดยเฉพาะเน็ตที่เพิ่งออกกันมาแบบสดๆกันเลยในระบบเติมเงินก็คือ 20 เมกไม่อั้นไม่ลด speed นะครับแถมโทรฟรีทุกเครือข่ายนะครับย้ำว่าไม่อั้นไม่ลด speed 20 เมกแถมโทรฟรีทุกเครือข่าย โดยการโทรฟรีนั้นนะครับโทรฟรีครั้งหนึ่งไม่เกิน 15 นาที ไม่ว่าจะเป็นเบอร์ใหม่เบอร์เก่าเบอร์เดิม ก็สามารถที่จะกดสมัครกันได้เลยนะครับแต่เราจะต้องติดต่อกับร้านค้า ซึ่งร้านที่ผมจะแนะนำต่อไปนี้นะครับอยู่ที่จังหวัดสตูลแล้วเขาก็เคยลงโฆษณากับเรามาแล้วในหลาย ๆ คลิป และคลิปนี้เขาก็ลงโฆษณากับเราด้วยเช่นกันนะครับ สามารถที่จะสมัครได้จนกระทั่งถึงสิ้นเดือนกันยายน 2564 นะครับ ถ้าเกิดว่าหมดสิ้นเดือนแล้วเดือนตุลาคม 2564 นี้ถ้าเกิดว่ามีโปรโมชั่นต่ออยู่ก็คุณผู้ชมก็สามารถที่จะสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ต่อได้เลยนะครับ โดยร้านชี้เป้าตัวนี้ก็คือร้านสราวุธคอมพิวเตอร์ที่จังหวัดสตูลนะครับ คุณผู้ชมสามารถติดต่อทาง Facebook คุณผู้ชมสามารถติดต่อทาง LINE นะครับ เดี๋ยวผมจะให้QR code ในการแอดไลน์ไปนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะแอดไลน์ผ่าน QR code ได้เลย เดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับ รวมไปถึงการติดต่อผ่านทาง Facebook Fanpage ของร้านเขาไม่ว่าจะเป็นสาขามะนัง สาขาละงู สาขาควนกาหลง สาขาหาดใหญ่ สาขาพัทลุงนะครับ 5 เพจ แล้วก็ธุรกิจในเครือร้านสราวุธโมบายเป็น 6 เพจทั้งหมดที่คุณผู้ชมสามารถที่จะติดต่อในการสมัครโปรโมชั่นเน็ตไม่อั้นไม่ลด speed ของ ดีแทค ในระบบเติมเงินความเร็ว 20 เมกะบิต per sec แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมกดตามรหัสที่ได้เห็นไปในครั้งก่อนเนี่ย คุณผู้ชมไม่ได้โทรฟรีนะครับ ได้แต่เฉพาะเน็ตอย่างเดียว มันจะมี 4 เมก20 เมก 10 เมกนะครับ ไม่มีโทรฟรี แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสมัครกับร้านที่ผมจะชี้เป้าไปเมื่อกี้นะครับ ที่บอกไปเมื่อกี้ คุณผู้ชมก็ได้โทรฟรีทุกเครือข่ายด้วยนะครับ เป็นการโทรฟรี ครั้งหนึ่งไม่เกิน 15 นาทีในการโทรฟรีทุกเครือข่ายตลอด 24 ชั่วโมงตลอด 30 วันของแพ็กเกจในแต่ละครั้งนะครับ เราไปดูในส่วนของโปรโมชั่นกันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้เขาใช้ชื่อโปรโมชั่นว่าโปรเน็ตนะจ๊ะนะครับ เป็นการเปิดเบอร์ใหม่ของ ดีแทค ในระบบเติมเงินเท่านั้นนะครับ ส่วนคนที่เป็นเบอร์เก่าเบอร์เดิม สามารถที่จะกดสมัครได้บางเบอร์นะครับ มีค่าเปลี่ยนโปรเน็ตเนี่ย150 บาทนะครับ มีโปร 20 เมกนะครับ299 บาท 30 วัน อันนี้ถ้าเกิดว่าเป็นการซื้อเบอร์ใหม่เนี่ยค่าซิมฟรี หมดเขต 30 กันยายน 2564 นี้นะครับ การที่จะซื้อซิมใหม่เนี่ยก็จ่ายเฉพาะค่าเน็ต 299 บาท แล้วก็ต่างจังหวัดมีค่าขนส่งอีก 50 บาทนะครับ ส่วนค่าซิมนั้นฟรีนะครับ ค่าซิมนั้นฟรี ส่วนความเร็ว 4 เมกะบิต per sec นะครับ150 บาท 30 วัน อันนี้ได้โทรฟรีด้วยนะครับ โปรโมชั่นแพ็กเกจตัวนี้มีโทรฟรีด้วย ค่าซิมนี้ 50 บาทนะครับ หมดเขต 30 กันยายน 2564 แล้วบวกกับค่าจัดส่งอีก 50 บาทนะครับ ถ้าคุณจะเอาตัว 4 เมก หรือจะเป็นตัว 10 เมกนะครับ 200 บาท 30 วัน ตัวนี้ได้โทรฟรีด้วยนะครับ เบอร์เดิมเนี่ยก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้โดยมีค่าเปลี่ยนโปรโมชั่น 150 บาท ไปบวกกับค่าเน็ต 200 นะครับ แต่ถ้าเกิดเราเป็นการซื้อเบอร์ใหม่ ค่าซิมฟรี บวกแต่ค่าขนส่งนะครับ จัดส่งโดยโคลี่50 บาทในการค่าขนส่งนะครับ เพราะฉะนั้นค่าเน็ตกับค่าขนส่งก็รวมกันแล้วก็จะเป็นยอดเงินสุทธิโอนเงินให้กับทางร้านเขานะครับ การโทรฟรีครั้งหนึ่งไม่เกิน 15 นาทีนะครับ วางสายและโทรใหม่ได้ตลอด 24 ชั่วโมงตลอด 30 วันของแพ็กเกจ สามารถติดต่อได้ทางเพจ ของร้านสราวุธคอมพิวเตอร์สตูลนะครับ สาขามะนัง สาขาละงู สาขาควนกาหลง ธุรกิจในเครือ สาขาหาดใหญ่ สาขาพัทลุงนะครับ แล้วก็สามารถติดต่อทางเบอร์โทรได้ครับ 062-063-7678 สาขามะนังนะครับ แพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้นะครับ ดังที่บอกไปว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไปกดตามรหัสที่ออกมาครั้งก่อนเนี่ย คุณผู้ชมไม่ได้โทรฟรีนะครับ ถ้ากดรหัสไม่ได้โทรฟรี แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมต้องการจะเอาตัวที่เป็นโทรฟรีด้วยนะครับ พ่วงมาด้วย คุณผู้ชมก็จะต้องติดต่อร้านสราวุธคอมพิวเตอร์ ที่จังหวัดสตูลนะครับ หรือร้านอื่นๆที่อยู่ในเขตพื้นที่ของท่านที่เขาใช้แอป d t แท One นะครับ อันนี้ผมชี้เป้ามาเป็นร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับ เพราะเขาลงโฆษณากับเราในคลิปนี้ คุณผู้ชมติดต่อขอสมัครแพ็กเกจได้เลยนะครับ ได้ทั้งเน็ตไม่อั้นไม่ลด speed ความเร็วไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็น 4 เมก150 10 เมก200 20 เมก299 นะครับ แล้วก็บวกกับค่าเปลี่ยนโปรโมชั่นอีก 150 บาทต่อ 1 เบอร์นะครับ เมื่อเราได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ต้องจ่ายเงินติดต่อทางร้าน แล้วก็จ่ายเงินโอนเงินให้กับทางร้าน แล้วก็ทางร้านเขาก็จะกดเข้าเบอร์ให้เรา แต่จริงๆแล้วทางร้านเขาจะเช็คเบอร์ให้คุณก่อนนะครับ ว่ามันสามารถที่จะสมัครแพ็กเกจได้หรือไม่ได้ ถ้าเกิดว่าสมัครแพ็กเกจได้เดี๋ยวเขาจะบอกเองนะครับว่าสมัครแพ็กเกจได้แล้วก็มีค่าใช้จ่ายทั้งหมดกี่บาท แล้วก็เขาก็จะแจ้งบัญชีธนาคารให้คุณโอนเงินเข้าสู่ร้านนะครับ แล้วร้านก็จะดำเนินการสมัครให้กับคุณผู้ชมกันนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ โทร 062-063-7678 นะครับ 062-063-7678 062-063-7678 นะครับ ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์ ทั้ง 5 สาขาและก็ 1 ธุรกิจในเครือรวมทั้งหมดเป็น 6 นะครับ ส่วนการติดต่อทางID Line นะครับ สามารถจะ add ไลน์ตัวนี้ได้เลยนะครับ คุณผู้ชมสแกน QR Code ไลน์ตัวนี้ได้เลยนะครับ เพื่อที่จะติดต่อกับทางร้านสราวุธคอมพิวเตอร์นะครับหลายๆท่านไม่มี Facebook นะครับหลายๆท่านไม่มี Facebook ไม่ได้เล่น Facebook แต่เล่น LINE คุณผู้ชมก็สามารถที่จะแอดไลน์แล้วก็ติดต่อขอสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นได้เลยนะครับส่วนคนที่ ไม่มี LINE ไม่มี Facebook อันนี้ค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงนะครับเพราะว่าเวลาเราส่งหลักฐานการโอนเงินไปให้เขาเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากนะครับค่อนข้างที่จะลำบากในการส่งหลักฐานการโอนเงินไปให้เขาเพราะร้านเขาต้องขอหลักฐานการยืนยันการโอนเงินเพื่อเป็นหลักฐานด้วยนะครับว่าเราได้ทำการโอนเงินให้กับเขาจริงนะครับแล้วเขาก็จะ ดำเนินการสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นให้กับคุณผู้ชมกันนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งกับโปรโมชั่นแพ็กเกจตัวนี้นะครับเป็นการสมัครได้ทั้งเบอร์ใหม่และเบอร์เก่านะครับถ้าเป็นเบอร์ใหม่ที่คุณผู้ชม กดตามรหัสที่ได้เห็นมาก่อนหน้านี้นะครับคุณผู้ชมได้แต่เฉพาะเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีแต่ถ้าคุณผู้ชมสมัครกับร้านสราวุธคอมพิวเตอร์ที่จังหวัดสตูลเนี่ยคุณผู้ชมก็จะได้โทรฟรีเพิ่มขึ้นมานะครับผมย้ำบอกเลยว่าได้ทั้งเน็ตได้ทั้งโทรแน่นอนครับโทรฟรีทุกเครือข่ายครั้งหนึ่งไม่เกิน15นาทีนะครับผมสมัครเรียบร้อยแล้วครับร้านเขาสมัครให้เรียบร้อยแล้วนะครับได้โปรโมชั่นแพ็กเกจตัวนี้มาแน่นอนนะครับ20 เมก299 บาทที่ผมสมัครเอาไว้นะครับ หรือคนที่ต้องการจะซื้อซิมเบอร์ใหม่เลยนะครับถ้าเกิดว่าไม่เข้าเงื่อนไขเบอร์ที่เราใช้อยู่ไม่เข้าเงื่อนไขเนี่ยก็ซื้อเบอร์ใหม่นะครับก็เลือกเบอร์ไม่ได้นะครับเบอร์ใหม่นี้เลือกเบอร์ไม่ได้เขาจะใช้ระบบการสุ่มเบอร์มาให้เราเองนะครับ ค่าจ่ายค่าเน็ต299 บาทแล้วก็บวกกับค่าขนส่งอีก50 บาทก็รวมเป็น349 บาทนะครับ ก็ รอรับซิมที่บ้านได้เลยนะครับโอนเงินให้เขาแล้วเขาก็จัดการทำระบบให้เรียบร้อยนะครับลงทะเบียนให้เรียบร้อยเลยครับเอามาถึง ใส่ซิมในเครื่องมือถือแล้วก็เปิดข้อมูลมือถือก็ใช้งานได้เลยนะครับเขาจัดการมาให้เราเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับนี่คือการอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าทุกๆท่านกันหรือบางท่านที่ต้องการจะเอาเน็ตที่มันถูกกว่านี้นะครับ2 เมกไม่อั้นไม่ลด speed แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายเช่นกันนะครับ30 วันต่อ1ครั้งแต่อันเนี้ยค่าซิม300 บาทนะครับเป็นโปรเน็ตหลังร้านหาไม่ได้ในประเทศไทยนะครับประเทศไทยทั้งประเทศไทยตอนนี้โปรโมชั่นแพ็กเกจตอนนี้ไม่มีแล้วสำหรับของ ดีแทค ในระบบเติมเงินหรือค่ายอื่นๆไม่มีแล้วนะครับมีเหลืออยู่20 ซิมเท่านั้นนะครับ20 ซิมจำกัด20 ซิมเท่านั้นนะครับที่เหลืออยู่ในสต็อกตอนนี้ของร้านเขานะครับคุณผู้ชมก็สามารถที่จะ ติดต่อขอซื้อซิมตัวนี้ได้เลยนะครับ300 บาทค่าซิมนี้รวมส่งเรียบร้อยแล้วนะครับส่งฟรีค่าซิม300บวกกับค่าเน็ต120เป็น420เสร็จสรรพจบแน่นอนนะครับหรือจะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ062-063-7678 062-063-7678 หรือทาง Facebook Fanpage หรือทาง Line แอดไลน์ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับนี่คือชี้เป้าสำหรับการสมัครแพ็ เกจเน็ตชื่อว่าโปรเน็ตนะจ๊ะนะครับซึ่งเป็นของ ดีแทค ในระบบเติมเงิน ไม่ว่าจะเป็นเบอร์ใหม่หรือจะเป็นเบอร์เก่าเบอร์เดิม ก็สามารถที่จะกดสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ได้ แต่ต้องให้ร้านดำเนินการให้เท่านั้นนะครับ ติดต่อที่ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลได้เลย สาขามะนัง สาขาละงู สาขาควนกาหลง หรือจะเป็นธุรกิจในเครือนะครับ แล้วก็สาขาพัทลุง สาขาหาดใหญ่นะครับ ติดต่อทาง Facebook Fanpage ได้เลย หรือจะติดต่อผ่านทาง LINE ก็ได้นะครับ สแกน LINE ตัวนี้ไว้เลยนะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อได้เช่นกัน หรือสแกน LINE ไม่ได้ก็ติดต่อที่เบอร์ไลน์นะครับ เบอร์ไลน์ 0869666338 เบอร์ไลน์ 0869666338 นะครับ หรือที่ค้นหาไลน์ที่สราวุธคอมพิวเตอร์ตัวนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ค้นหาไลน์ที่สราวุธคอมพิวเตอร์นะครับ ช่องทางไหนก็ได้นะครับ ในการค้นหาไลน์ค้นหาจากสราวุธคอมพิวเตอร์ หรือค้นหาไลน์จาก 0869666338 ก็ได้เช่นกันนะครับ หรือจะสแกน QR Code ตัวนี้เพื่อเพิ่มเพื่อนในการติดต่อขอสมัครแพ็กเกจเน็ตตัวนี้ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโปรเน็ตนะจ๊ะ หรือว่าจะเป็นโปรเน็ตหลังร้านนะครับ ก็ชื่นชอบตัวไหน ก็สามารถที่จะติดต่อกับทางร้านสราวุธคอมพิวเตอร์ จังหวัดสตูลกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก็แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่ามีข้อมูลอะไรใหม่ๆ ก็เดี๋ยวจะนำมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับชมรับทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ก็แล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ